เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ก็เพิ่งเคยเห็นนะครับเวลาสภาล่มก็ยืนเรียงแถวชี้หน้าด่าฝ่ายค้านกันเป็นนิดจะพูดอะไรเนี่ยก็ช่วยกรุณาส่องกระจกดูตัวเองหน่อยในวันเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับขอให้มาครบทุกท่านทุกรัฐมนตรีทุกท่านผมเชื่อว่าท่านสื่อมวลชนพี่น้องประชาชนเอ่ยชื่อมายังไม่รู้เลยครับว่านั่นเป็นรัฐมนตรีชื่อยังจำไม่ได้ไม่ต้องนับถึงนามสกุลเผลอๆยังไม่รู้ด้วยเลยครับว่าประจำอยู่กระทรวงไหน ครับมีเวลาสองเรื่องสำคัญ ซึ่งพรรคฝ่ายค้านไม่ได้ติดใจอะไรนะครับในการที่จะลงมติร่วมกับสมาชิกวุฒิสภาในวันนี้ แต่ผมในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรครับ อยู่สภามา3สภาแล้วนะครับตั้งแต่สภาเก่า POT จนถึงปัจจุบัน เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ก็เพิ่งเคยเห็นนะครับ เวลาสภาล่มก็ยืนเรียงแถวชี้หน้าด่าฝ่ายค้านกันเป็นนิด ซึ่งผมไม่อยากจะไปตำหนินะครับแต่ธรรมเนียมปฏิบัติก็ดีคนที่อยู่ในฝ่ายรัฐบาลรู้ดีอยู่แล้วครับว่าหลักการของการบริหารราชการในส่วนของฝ่ายนิติบัญญัติต้องทำแบบไหนอย่างไร เพราะฉะนั้นผมไม่ถือนะครับแต่เวลาท่านพูดอะไรเนี่ยท่านก็นึกตอนท่านเป็นฝ่ายค้านกันให้มากหน่อย ไม่ใช่ว่าพอตัวเองไม่ได้ดั่งใจก็ตีโพยตีพายร้องกระแชะร้องแห่แหกกระเชิง ซึ่งผมถือว่าไม่มีสปิริตในการทำงานของซีกรัฐบาลนะครับ พรรคฝ่ายค้านเป็นเรื่องปกติในการถ่วงดุล วิธีการถ่วงดุลของฝ่ายค้านก็คือการเช็คองค์ประชุม การนับองค์ประชุม พวกเราไม่เคยขึ้นไปยื้อเก้าอี้ประธานสภานะครับ พวกเราไม่เคยเฟี้ยงแฟ้มขึ้นไปบนบัลลังก์ประธานสภานะครับ และพวกเราไม่เคยกระทำการใดๆที่ทำให้ระบอบการปกครองตามระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข เสื่อมเสียนะครับ อันนี้เป็นหลักสากลทั่วโลก สภาที่ไหน100 กว่าประเทศทั่วโลกเขาก็ทำกันเช่นนี้ครับ เพราะฉะนั้น จึงฝากไปยังแกนนำพรรครัฐบาลนะครับจะพูดอะไรเนี่ยก็ช่วยกรุณาส่องกระจกดูตัวเองหน่อย อย่าให้เด็กสมัยใหม่นะครับซึ่งเขากำลังเรียนรัฐศาสตร์การปกครองเรียนกฎหมายเนี่ยจะสับสนต่อกระบวนการถ่วงดุลในระบอบประชาธิปไตยในรัฐสภานะครับส่วนการอภิปรายไม่ไว้วางใจในวันที่ 17 และ 18 ที่จะ พรรคเพื่อไทย ได้ประชุมหารือกัน นะครับโดยจัดลำดับความสำคัญอย่างชัดเจนแล้ว ซึ่งแน่นอนครับผมขอเชิญท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีทั้งคณะ มารับฟังตามมาตรา 152 แห่งรัฐธรรมนูญนะครับขอให้มาครบทุกท่านทุกรัฐมนตรีทุกท่าน ในวันเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับซึ่งถือว่าท่านได้ให้เกียรติสภา เพราะในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ผมเชื่อว่าท่านสื่อมวลชนพี่น้องประชาชนเอ่ยชื่อมายังไม่รู้เลยครับว่านั่นเป็นรัฐมนตรี ไม่ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นรัฐมนตรีที่โลกลืมหรือไม่ ชื่อยังจำไม่ได้ไม่ต้องนับถึงนามสกุล เผลอๆยังไม่รู้ด้วยนะครับว่าประจำอยู่กระทรวงไหน วันที่ 17 ช่วงเช้า 9 นาฬิกานะครับ พรรคฝ่ายค้านขอเชิญคณะรัฐมนตรีทั้งหมด แถวตรงกันบนบัลลังก์นะครับอย่างน้อยก็เป็นการถ่ายรูปวาระสุดท้ายของรัฐบาล และก็รับฟังสภาพปัญหาซึ่งมีตั้งแต่กลโกงการทุจริตสำคัญ เพื่อประโยชน์พวกพ้อง ก่อนปฏิวัติด่ากระจายนะครับแต่ทำเองทุกอย่างเพราะฉะนั้น 17-18 นี้นะครับขอเชิญคณะรัฐมนตรีขึ้นบัลลังก์ครบทั้ง 35 ท่าน แล้วก็ช่วยชี้แจงครับ ไม่ใช่ว่าไม่ใช่เรื่องของฉันไม่ใช่กระทรวงของฉันฉันก็กระโดดหนีลงไปกินกาแฟเพราะฉะนั้นฝ่ายค้าน 17-18 นี้จะทำงานอย่างเข้มข้นนะครับก็ขอขอบพระคุณท่านสื่อมวลชนครับ